안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะครับที่มีเรื่องเล่าส่งมาจากผู้ชมทางบ้านนั่นก็คือคุณ Karina นั่นเองนะครับส่งมาจากทางบ้านก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเขาส่งตรงมาจากกวางยาเลยทุกคนขอเชิญพบกับเรื่องเล่าของคุณ Karina สาววัยรุ่นจากกวางยานะครับ สวัสดีค่ะพี่แจ็ค <laughs> รายการนี้ไม่ใช่ The Ghost Radio นะครับ แต่ว่า Karina เนี่ยมาเล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับที่เธอเจอมา และก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับลิฟท์ที่อยู่ในหอพักนั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ด้วยกันนะครับกับวินเทอร์ด้วย ซึ่งวินเทอร์เนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าขี้กลัวผีมากๆเหมือนกันนะครับ Karina เนี่ยได้เล่าเอาไว้ว่าตอนที่กำลังอัด stage ของ Got the Beat เสร็จนะครับ หลังจากที่ทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดินทางจากที่สตูดิโอกลับมาที่หอพักนั่นเอง ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าใกล้เช้าแล้วนะครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จทำงานกันหนักมากๆเลย Karina เล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากที่อัดเทปล่วงหน้าสำหรับ stage พิเศษของ Got the Beat เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราทั้งหมดก็ได้เดินทางกลับมาที่หอพักของเราในช่วงเช้าเลยนะครับ ช่วงเช้าตรู่มากๆ Karina บอกต่อว่าได้ขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังห้องพักของ Karina แล้วก็วินเทอร์หรือว่าสาวๆ aespa นั่นเอง Karina บอกว่าเรื่องราวประหลาดเนี่ยเริ่มขึ้นหลังจากที่ประตูลิฟต์ปิดลงนะครับ บอกว่าตอนที่อาศัยอยู่ที่หอพักนั้นเนี่ยทั้งตึกจะขึ้นได้ไปประมาณชั้น 8 หรือชั้น 9 ไม่เกินชั้น 10 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าความสูงสุดของตึกหรือว่าชั้นที่สามารถพักได้เนี่ยมีแค่นั้นเท่านั้นจริงๆ แต่ว่าเรื่องที่น่าแปลกมากๆเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในวันนั้นเองลิฟต์เนี่ยขึ้นไปบอกว่าชั้น 14 นะครับ ทั้งที่ตึกที่อาศัยอยู่นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่สูงถึงขนาดนั้น แต่ว่าเลขบนลิฟต์เนี่ยบอกว่าชั้น 14 นะครับ Karina ก็เริ่มแปลกใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปกติเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ก็ใช้ลิฟต์ตัวนี้อยู่ทุกๆวัน เพราะว่าก็ต้องเข้าออกหอพักแล้วก็ออกไปทำงานอยู่ตลอดนะครับ Karina ถามต่อเลยว่ามันไม่น่ากลัวหรอ มันขึ้นไปที่ชั้น 14 เลย และหลังจากนั้นลิฟต์เนี่ยก็มีการ ออกเสียงออกมานะครับ ลิฟต์เนี่ยน่าจะใช้งานเสียงได้บอกว่า โอ้ เดี๋ยวก่อน หลังจากนั้นลิฟต์ก็พูดถึงชั้นที่ถูกต้องอีกครั้งก็เป็นชั้นที่สาวๆนั้นกดลิฟต์ไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่า Karina บอกว่าก่อนที่ประตูลิฟต์จะเปิด มันพูดอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้อยู่ชั้นที่ 14 และประตูลิฟต์ก็เปิดออก ก็ทำให้ Karina อึ้งไปเลยนะครับว่าในตอนนี้ตกลงแล้วเราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่กันแน่ ชั้นที่เลือกหรือว่าชั้นที่ 14 ของลิฟต์ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเองก็รีบเข้าห้องเลยนะครับ และวินเทอร์ก็ร้องไห้ Karina บอกว่าวินเทอร์กลัวจนร้องไห้เลย ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์แบบว่าห หลอนๆเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับในหอพักของสาวๆ aespa ซึ่ง Karina ก็มาบอกนะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและวินเทอร์เนี่ยก็เป็นคนที่ขี้กลัวมากๆดังนั้นเธอก็เลยร้องไห้อย่างในรายการของสาวๆ aespa เองวินเทอร์ก็ร้องไห้เช่นเดียวกันเรื่องนี้ไม่ได้มีผีหรือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับแฟนๆบางส่วนก็บอกว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าระบบของลิฟต์นั้นขัดข้องหรือเปล่าบางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าตึกนั้นอาจจะเคยมีมากกว่า10ชั้นแล้วก็มีการ renovate ใหม่ไหมหรือว่าลิฟต์ที่เคยใช้เคยมีการตั้งระบบไว้ให้ไปถึงชั้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่และระบบมันรวนก็เลยมีการผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นมาแต่แฟนๆบางคนก็บอกว่าเลข14นั้นเนี่ยก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์เรื่องหลอนๆอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะเลข4นะครับและชั้นที่สาวๆเนี่ยไม่ได้เลือกกลับบอกว่าเป็นชั้นที่14อีกก็คือค่อนข้างน่ากลัวหรือว่าจะไปอีกมิติหนึ่งอันนี้ไม่น่าจะใช่ประตูโพสต์นะครับทุกคนไม่น่าจะไปสู่กวางยาหรือว่าลิฟท์ที่เดินทางจากหอพักเข้าไปแฟลตของนาวิสอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่หรือว่าอาจจะมีโลกเสมือนจริงแบบนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะครับเป็น multiverse ที่มีกวางยาอยู่จริงและก็สาวๆดันใช้คอนเซปต์นี้ในการ comeback พอดีหรือว่าในการเดบิวต์พอดีเนี่ยนาวิสที่มีอยู่จริงก็เลยไม่น่าจะใช่นะครับอันนี้น่าจะคิดไปไกลเกินแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่ Karina เนี่ยมาเล่าสู่แฟนๆฟังแล้วก็กำลังเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้ของชาวเนติเซนเกาหลีนะครับกับเรื่องหลอนๆของวัยรุ่นกวางยาสำหรับเรื่องราวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับหรือใครมีประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับลิฟต์เหมือนกันเนี่ยก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้เพราะว่าชาวเน็ตเกาหลีเขาก็มาเล่าเรื่องราวหลอนๆของตัวเองเกี่ยวกับลิฟต์เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ